สวัสดีครับเพื่อนๆชาว solar cell ทุกคนครับคลิปนี้กับช่อง Power My Solar Cell นะครับมาดูกันว่าคลิปนี้มีอะไรเพื่อนๆมาซ่อมนะครับมาดูข้างหน้านะครับตอนนี้ก็มีอุปกรณ์ที่เห็นกันก็คือโทรศัพท์นะครับตัวนี้ทุกคนต้องมีผมเชื่อนะครับว่าทุกคนต้องเจอปัญหานี้แน่นอนก็คือ ทำโทรศัพท์ร่วงหน้าจอแตกเหมือนผมนะครับ
Oh no!
นี่ครับก็ พังไม่มีดีนะครับรอยแตกมากมายขนาดนี้ สำหรับหน้าจอถ้าเราไปซ่อมที่ร้านก็ราคาค่อนข้างสูงก็ไม่ต่ำกว่าพันนะครับก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดนะครับแต่ขั้นต่ำก็น่าจะพันกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนหน้าจอกันนะครับด้วยงบประมาณไม่เกิน300บาท สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คืออันดับแรกก็คือหน้าจอนะครับ ก็หน้าจอก็ซื้อตามรุ่นที่เพื่อนต้องการ ใช้งานนะครับสำหรับผมก็จะเป็นรุ่น oppo A17 นะครับตัวนี้
Duh.
เพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือถอดซิมก่อนนะครับ ก็ดัน มีรูข้างซิมนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ถอดถาดซิมออกเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปนะครับผมจะใช้ตัว ดูดกระจกนะครับมาดูดที่ตรงกลางของหน้าจอนะครับ ครับไว้สำหรับดึงหน้าจอออก เราก็ใช้ตัว ปิ๊กที่เป็นบางสุดนะครับที่เขาแถมให้มางัดขอบข้างๆนะครับ งัดมุมนะฮะมุมก่อน ก็ ตอนนี้มันจะยังไม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆงัดไป เราอย่าใช้ตัวไขควงที่เป็นเหล็ก ตัวนี้มางัดนะครับเพราะจะทำให้หน้าจอมันเป็นรอย ตัวนี้ครับพอผมดึงแล้วมันก็จะมันเหมือนกับขยับนิดหน่อยครับผมก็ใช้ตัว ดึงกระจกนะครับมาดึงออก เนี่ยครับ โหหลุดง่ายเลยตอนนี้ บอกเลยครับว่าเครื่องนี้ยังไม่เคยถอดนะครับครั้งแรกแล้วก็ดึงออกง่ายเลย อาจจะคราบกาวข้างในมัน เพราะเครื่องตัวนี้ก็2 ปีแล้วคราบกาวข้างในอาจจะ เสื่อมสภาพลง เราก็ทำการงัด ดึงใส่แพรที่ติดกาวไว้นะครับ อันนี้ครับจะมีกาวอยู่ใส่แพรเราดึงแค่นี้พอเพราะจอเราไม่ใช้ละ กับหลังจากผมถอดจอมานะครับแล้วก็ดึงหลุดเรียบร้อยแล้วครับสำหรับสายแพรตัวนี้เพราะว่าจอไม่ได้ใช้แน่นอนก็ จุดแรกที่ผมจะงัดนะครับ ก็คืองัดจุดที่ขอบก่อนนะครับขอบด้านข้าง ก็เอา มันจะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นตัวชิ้นนี้จะเป็นพลาสติกสีดำขอบด้านข้างนะครับภายในจะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นอีกชิ้นนึงที่เป็นชิ้นของเมนบอร์ดของมันบอร์ดวงจร ทั้งหมด แล้วก็ส่วนตัวสีน้ำเงินที่เป็นตัวเครื่องมันเป็น cover ด้านหลังที่หุ้มไว้เฉยๆ ก็เพื่อเราจะถอดตัว ฝาปิดด้านหลังนะครับสีน้ำเงินออกดึงออก ก็ต้องงัดขอบนะครับตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับตัวประกบล็อกกันอยู่ สำหรับขอบสีดำกับตัว ฝาครอบด้านหลังเราก็งัดขอบตรงนี้ให้มันตัวประกบมันออก จุดแรกที่ผมงัดก็คือจะงัดจุดตรงนี้บางๆก่อน ที่เป็นช่องใส่ซิม ก็ดันมันจะดันง่ายกว่าเพราะว่าตัวช่องใส่ซิมมันจะ บางกว่าขอบตัวนี้แต่ก็ระวังอย่าให้หักด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะไล่ตรงนี้ไปเรื่อยๆรอบๆแล้วฝามันก็จะหลุดมาไปเริ่มกันครับ นะครับผมงัดก็มันก็จะหลุดไปเรื่อยนะเห็นไหมฮะกับเพื่อนๆก็จะหลุดขอบไปเรื่อยๆ นะครับเพื่อนฝั่งนี้ผมก็ ดันเรียบร้อยแล้วมันก็จะเห็นขอบให้ดูกันชัดๆเนี่ยขอบมันจะหลุดแล้วครับมันจะมีคราบกาวตรงนี้ คราบกาวที่ว่าเรางัดหลุดนะครับเขาติดกาวไว้บางส่วน เป็นช่วงๆไป อันนี้ก็หลุดแล้วหนึ่งข้างนะครับแล้วก็ไล่งัดให้รอบนะครับมันก็จะหลุดหมด ก็จุดที่ระวังนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือจะอยู่ตรงนี้ครับ บอร์ดภายในก็ไม่ต้องแหย่ลึกมากนะครับ ไม่ต้องสอดตัวปิ๊กลึกมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ตัวบอร์ดมันจะขาดสำหรับสแกนลายนิ้วมือ โอเคครับ ตอนนี้ก็หลุดหมดเรียบร้อยนะครับ รอบ ครบหนึ่งรอบแล้ว ก็จะดึงฝาหลังออกได้เลย ฝาหลังนะครับ ไม่ใช่ฝรั่ง
Dude, crap!
จุดไหนที่มัน ติดอยู่แล้วก็งัดอีกรอบนะครับ มุมนี้ยังติดอยู่ อาจจะมีคราบกาวอยู่ อย่าไปฝืนนะครับ ถ้าเกิดมัน งัดแล้วมันติดนะครับ อย่าฝืนแรงตัวเองนะครับ เดี๋ยวมันจะหัก โอเคครับ หลุดแล้วครับ อันนี้น่าจะติดกาวในส่วนของ ตัวกล้องด้านหลัง มันก็เลยงัดยากนะครับ เห็นยางกาวไหมครับนี่ครับ นี่ครับออกแล้วเรียบร้อย ก็ ตัวเคสที่ผมถอดออกมานะครับ หรือฝาหลังนะครับ มันก็ ไม่มีรอยนะครับ เพราะว่าเราใช้พลาสติกงัดนะครับ ก็จะ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ เวลาเราประกอบคืน นะครับเพื่อนก็ที่ให้ระวังนะครับ ในจุดนี้ก็คือจุดสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตัวนี้ก็ยังสภาพดีนะครับ เรางัดด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็เลยไม่เป็นไร ก็ จะมีแบตเตอรี่ ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องถอดแบตเตอรี่ออก ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาถอดน็อตทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ใน บริเวณนี้ครับ ด้านบนบริเวณข้างกล้องนะครับ หรือว่าเรียกว่าจุดว่าเมนบอร์ดนะครับ จุดนี้ก็เดี๋ยวถอดกันเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้งัดออกแล้ว แต่มุมนี้มันไม่ออก เดี๋ยวลองดูว่ามันติดอะไรอยู่นะครับ ผมพยายามจะไม่ฝืนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เหมือนมีหมุดนะครับ มีหมุดอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าตัวนี้ มันไม่มีไขควง หัวไขควงที่จะถอดได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูครับว่ามันติดตัวนี้หรือเปล่า อ๋อผมรู้แล้วครับเพื่อนๆไอ้ตัวนี้ก็คือ เขาติดสติ๊กเกอร์ไว้นะครับงงเลยครับตอนนี้ผมจะขูดสติ๊กเกอร์ออกนะครับ เพราะว่าเหมือนกับตัวนี้เป็นตัวเหมือนกับรับประกันครับว่าเราเคยรื้อหรือยังอันนี้เป็นเครื่องที่ยังไม่เคยรื้อบอร์ดนะครับมันเขาก็จะติดไว้นะครับผมไม่เคลียร์ออกเนี่ยครับเป็นน็อตตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ว่าแล้วมันงัดไม่ขึ้นนะครับติดน็อตตัวนี้เอง สำหรับเครื่องที่ถอดแล้วครับมันก็จะเห็นหัวน็อตโผล่มาได้เลยนะครับ ติดสติกเกอร์ซะเนียนมากเลยครับเป็นเหมือนกับ ขาวๆนะครับมีเครื่องหมายบวกอยู่นึกว่า เป็นพิน คล้ายๆกับพินอลูมิเนียมล็อกอยู่ ครับเรียบร้อยครับดีนะไม่งัดนะครับอันตรายนะครับเพื่อนลองเช็คน็อตให้ดีนะครับให้ครบทุกตัว นะครับคราวนี้ก็หลุดง่ายเลยทั้งกล้องมาพร้อมกันเลย ก็วางจัดเรียงไว้นะครับว่าเราใส่ประกอบจะได้ประกอบคือตามขั้นตอนไป หลังจากนั้นนะครับก็ทำการถอด ตัวนี้ก่อนนะครับเป็น ขั้วสแกนลายนิ้วมือนะครับ ครับก็ ผมจะเรียงขั้นตอนไว้นะครับอาจจะรกๆหน่อยเดี๋ยวจัดใหม่ ว่าอันไหนใส่ก่อนใส่หลังนะครับเรียงขั้นตอนไป นี่ครับ จาก1 2 3 4เราประกอบแล้วก็ประกอบย้อนหลังนะครับกลับเข้ามา
Duh.
ต่อไปผมก็จะถอดขั้วแบตนะครับ อันดับแรกนะครับก็ถอดฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวขั้วบวกลบนะครับตัวนี้ เป็นตัว power เลยเป็นตัวจ่ายไฟหลักเลยครับแล้วก็ถอดเรียง ชุดควบคุมครับออกมาครับสามจุดนี้นะครับ ง้างออกก็หลุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงตัวนี้ครับดึงตัวนี้ออก ตัวนี้มันจะดึงแบตออกได้นะครับ ตอนถอดแบตเตอรี่ก็ดึงตัวนี้ออกพลาสติกที่แปะกับด้านข้างครับเป็นตัวสี เขียวนะครับตัวนี้ ก็เอามือประคองขอบไว้นะครับเพื่อให้มีแรงดึงแบตเตอรี่ออกนะครับ ผมก็ใช้เวลาดึงสักพักนะครับเพราะว่าเครื่องมันไม่เคยถอดนะครับก็เลยนี่ครับหลุดแล้ว ก็จะเห็น เดี๋ยวผมจะไม่ได้ดึงออกนะครับเอาพับไว้ฝั่งนี้ก่อนจะได้เวลาใส่เราจะได้ใส่ได้ตรงล็อกพอดี หลุดเลยก็ได้ครับตอนนี้ แยกชิ้นไว้ หลังจากเราถอดแบตเตอรี่แล้วนะครับก็ดึงพลาสติกตรงนี้ครับ ที่เป็นพลาสติกรองบอร์ดนะครับมันจะทับในบอร์ด ที่เป็นบอร์ดจอนะครับตัวนี้บอร์ดจอ มันจะตรงกัน ก็ดึงพลาสติกออกนะครับ ผมไม่ขอบก่อนนะครับไปถอดแค่นี้พอ ผมจะดึงสายแพรของจอออกนะครับและอีกฝั่งหนึ่งผมตัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ครับก็จะหลุด เรียบร้อยนะครับ ส่วนบอร์ดตัวนี้เราไม่ต้องถอดนะครับเพราะว่าบอร์ดตัวนี้มันเป็นบอร์ด ที่ไว้ลิงก์สำหรับ ตัวชุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ แล้วก็มีเพิกหูฟังต่างๆนะครับด้านหลัง เราก็ไม่ต้องถอดนะครับใส่ไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวจอใหม่นะครับกันนะครับ เราก็ทำการติดกาวสายแพรนะครับสายแพรของจอ ซึ่งจอใหม่จะไม่มีกาวติดมานะครับก็เดี๋ยวติดตามตำแหน่งเดิมของจอเก่าเลยก็จะมีจุดนี้กับจุดนี้เราก็ใช้กาวตัว T7000 ตัวนี้ครับ เราก็หยอดกาวที่บอร์ดนะครับบอร์ดจอเพื่อจะล็อกตำแหน่งไม่ให้ ตัวสายแพรของจอมันหลุดมานะครับ
เดี๋ยวมันเลอะ
ไม่ต้องติดขอบมากนะครับเราก็เอาไว้กลางๆ เพราะเวลาเราแปะเข้าไปมันก็จะ แผ่ออกนะครับตัวกาว นะครับเพื่อนจุดนี้ก็อย่าลืมนะครับสำหรับกาวบางทีเราเปลี่ยนเราอาจจะลืมจุดนี้ไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดูตำแหน่งของหัวและท้ายของจอนะครับว่าตำแหน่ง ตัวกล้องอยู่มุมไหนนะครับ อันนี้ตัวกล้องอยู่ด้านบนนะครับเราก็เอาไว้ด้านบนให้ตรงกับตัวบอร์ดของโทรศัพท์นะครับด้านหลัง แล้วก็หาตัวพลาสติกหรือว่าตัวผ้ามารองก็ได้ครับนุ่มๆตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้จอเป็นรอยนะครับ นะครับเพื่อนๆเราก็มีผ้ามารองเรียบร้อยนะครับ จอเราจะได้ไม่เป็นรอยครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็ใส่สายแพรนะครับสอดจากด้านหลังเข้ามานะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อจอรุ่นผิดนะครับ ตัวพินที่มันจะประกบกันตัวผู้กับตัวเมียตัวนี้นะครับ มันก็จะไม่เข้านะครับ ส่วนโทรศัพท์ oppo นะครับ มันก็จะ common ตัวจอกันนะครับ คือใช้ร่วมกันได้ครับ อันนี้ผมลอง กดดูนะครับว่าตรงตำแหน่งไหมครับ เพราะว่าตรงนี้อย่ากดแรงนะครับ ถ้ากดแรงเนี่ย มันจะทำให้ตัวพินมันงอได้นะครับ มันจะไม่คอนเนคกัน หลังจากเรากดให้มันดังเสียงกึบนะครับ ให้มันเข้าไป เราก็ปิดตัวเทปกาวนะครับ ตัวสี เทปกาวที่เราลอกออกทีแรกนะครับ จะไม่แนบสนิทนะครับ เราก็ หาตัว พลาสติกมา ขูดก็ได้ครับ มันจะได้เรียบ เรียบร้อยเลยครับสำหรับติดตัว ขั้วของตัวจอนะครับ แต่ก็ตอนเราทำก็ระวังนะครับ เพราะว่ามันมีจอด้านหลังดึงอยู่นะครับ อย่ายกขึ้นแรงนะครับ เดี๋ยวทำให้ สายมันขาดได้นะครับ อันดับต่อไปก็ใส่แบตเตอรี่ ก็จะแน่นนะครับ แล้วก็ใส่ขั้วแบตเตอรี่ครับ โอเค กด กรึบเข้าไปมันก็จะอยู่นะครับ เสียงดังกรึบ หลังจากนั้นก็พับตัวพลาสติกตัวนี้เข้ามาเหมือนเดิม แต่ตัวกาวมันจะไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็จะไม่แน่นละ ผมก็ไม่กล้าหยอดกาวตัว T7000 เข้าไปครับ เดี๋ยว หยอดไปเยอะมันจะถอดรอบหลังมันจะถอดยากนะครับ มันจะดึงออกไม่ได้ กาวตัวนี้มันจะเหนียวหน่อย ประกบจอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาติดกาวจอที่หลังนะครับ เดี๋ยวจะติดตัวเมนบอร์ดชุดนี้ก่อน ใส่ตัว สแกนลายนิ้วมือเข้าไปนะครับ บอร์ดตัวนี้ โอเค เสียงดังกึ๊บนะครับ แล้วก็ตำแหน่งมันก็จะงอเหมือนเดิมนะครับ อยู่ตำแหน่ง หลังจากนั้นเราก็ใส่บอร์ดที่เราถอดออกมานะครับ บอร์ดตัวนี้ก็จะมีพร้อมตัวฝาครอบกล้องนะครับด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเรา เปื้อนมากนะครับ กลัวฝุ่นเข้าแล้วก็ cotton bud อะไรมาเช็ด ตัวเลนส์ตัวฝาครอบของกล้องนะครับ เดี๋ยวกล้องมันจะไม่ชัด อันนี้ผมก็ไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับ ก็คว่ำไว้ไม่น่ามีฝุ่นนะครับ เราต้องกด ให้เข้าให้หมดครับนี่ครับนี่ใช่เลยมุมนี้ยัง เราต้องกดให้รอบนะครับให้เข้าให้หมด พอเข้าเรียบร้อยสนิทเราก็ขันน็อตเข้านะครับ หลังจากเราประกอบตัวเมนบอร์ดเสร็จนะครับเรา ก็ติดตามขั้นตอนย้อนหลังเข้ามานะครับ เราก็ติด ตัวนี้เป็นเหมือนกับ ฉนวนอะไรสักอย่างนะครับกัน ไม่ให้ เหมือนกับไม่ให้วงจรมัน รบกวนอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับว่ามีผลอะไรหรือเปล่าแต่เราก็ต้องติดให้เหมือนเดิมนะครับ อาจจะกันน้อยกันสัญญาณรบกวนอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หลังจากเราประกอบแบตเตอรี่แล้วนะครับแล้วก็ตัวฝาครอบเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ผมจะยังไม่ประกอบตัว ฝาหลังนะครับ เข้าไปนะครับก็คือเดี๋ยวจะ test ว่าจอใหม่เราใช้งานได้ไหมครับก็ทำการเปิดเครื่องดูนะครับ โอ้ติดแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวดูว่าสีมันจะโอเคไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองทัชสกรีนดูนะครับว่าหน้าจอมันใช้งานได้ไหมครับ ถือว่าลื่นนะครับก็ ตัวนี้ก็หน้าจอก็ถือว่าการเปลี่ยนครั้งนี้ครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบตัว ฝาหลังนะครับแล้วก็ติดกาวกับหน้าจอนะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับหลังจากเราปิดเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดกาวบริเวณจุดที่มันเป็น point กาวเดิมนะครับจะมีอยู่ตามจุดรอบๆนะครับตัวนี้เราก็หยอดกาวได้เลยนะครับ จะมีอยู่4จุดนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ประกบตัวจอเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดฝาหลังต่อนะครับ ก็หลังจาก พูดมา เราก็ใส่ตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับไปที่ปุ่มสวิตช์นะครับตัวนี้ ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตำแหน่งไม่ตรงเขาจะงอไว้นะครับเราก็อาจจะใส่ด้านนี้ก่อนนะครับให้ตรงกับสวิตช์ เทปกาวตรงนี้โผล่แล้ว ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้า oppo A17 นะครับก็ทำไม่ยากนะครับแต่ถ้าเกิดเรา รู้วิธีนะครับแล้วก็ขั้นตอนการประกอบนะครับก็ทำให้เครื่องเราไม่เป็นรอยนะครับแล้วก็ประกอบได้เนียนๆนะครับสะอาดคลีนๆเลยครับสำหรับจอนะครับเพื่อนๆก็หาซื้อได้อย่างที่บอกนะครับสำหรับจอก็จะมี ทั้งเกรด A และเกรด B นะครับง่ายๆคือของแท้หรือของปลอมนะครับอย่างอันนี้ผมก็ซื้อมาเขาบอกว่า ของแท้นะครับตัวนี้นะครับแท้นะครับแต่ไม่รู้ว่าแท้ปลอมหรือว่าแท้จริงนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าใช้งานได้นะครับกับราคาไม่เกิน300บาทนะครับแล้วก็แถมทั้ง กาวที่เขาแถมมาให้นะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจกาวผมซื้อเพิ่มนะครับน่าจะบวกไปประมาณ20บาทนะครับแล้วก็มีตัวชุดไขควงอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ก็ครบเซตมาให้นะครับรวมถึงตัวดูดจอนะครับตัวนี้เรียบร้อยครับไว้ดึง ก็จะมีขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่เราต้องใช้เวลาหน่อยครับตัวนี้ก็คือ ใช้หนังยางนะครับ มัดหน้าจอนะครับจะล่างหรือบนก็ได้ครับหรือจะใส่หลายๆเส้นก็ได้ครับให้มันแน่นไว้ อันนี้ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5ชั่วโมงนะครับ 4-5 ชั่วโมงให้กาวมัน แห้งอยู่ตัวนะครับ เราก็ใช้หน้าจอได้ปกตินะครับแต่เราต้องใช้หนังยางมารัดไว้นะครับเพื่อไม่ให้หน้าจอมันหลุดออกมานะครับแล้วก็ทำให้กาวมันแห้งสนิท ได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็เหมือนเช่นเคยครับติดตามช่อง Power My Solar Cell กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา MM Black ดำที่สุดใน 3 โลกสูตรใหม่ 2023 ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง MM Black เท่านั้น